ตลอดระยะเวลาสองทศวรรษ โรงพยาบาลสิรินธรได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นโรงพยาบาลตติยภูมิระดับสูง ที่มีมาตรฐานการดูแลที่ทุกคนไว้วางใจ เพื่อรองรับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก ปัจจุบัน โรงพยาบาลสิรินธรเป็นโรงพยาบาลขนาด สี่ร้อยยี่สิบเก้า เตียง และกำลังเสริมศักยภาพสู่ ห้าร้อย เตียง เพื่อรองรับผู้ป่วยนอกที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวัน ครอบคลุมการให้บริการทางการแพทย์ในสาขาต่างๆ เรามีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร พยาบาล และทีมแพทย์ รวมถึงแพทย์เฉพาะทางสาขาหลัก สาขารอง และสาขาต่อยอดในการดูแลผู้ป่วย เพื่อความปลอดภัยภายใต้มาตรฐานวิชาชีพ และเพื่อให้บริการด้านการแพทย์ทุกสาขา ด้วยทำเลที่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ และโอบล้อมด้วยนิคมอุตสาหกรรม โรงพยาบาลสิรินธรจึงเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านสุขภาพที่สำคัญของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก เรามุ่งมั่นให้บริการตรวจรักษาพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และฟื้นฟูสุขภาพด้วยความพร้อมทั้งด้านบุคลากร และเทคโนโลยี นอกจากภารกิจการดูแลประชาชนแล้ว เรายังพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นสถาบันร่วมสอนนักศึกษาแพทย์ กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พร้อมการวิจัยและพัฒนาการแพทย์ และบูรณาการเครือข่ายการให้บริการทางการแพทย์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราไม่เคยหยุดยกระดับมาตรฐานการรักษา โดยการพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย ขยายศูนย์บริการเฉพาะทาง และคลินิกเฉพาะด้าน เพื่อตอบสนองความต้องการของทุกกลุ่มประชากร เราเชื่อว่าการรักษาที่ดี ต้องเข้าถึงได้ง่าย สะดวก และครอบคลุม โรงพยาบาลสิรินธรจึงขับเคลื่อนสู่การเป็น Smart Hospital เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพระหว่างโรงพยาบาลและประชาชน และยกระดับศักยภาพการดูแลผู้ป่วย ทั้งเชิงรับ และเชิงรุก เพิ่มโอกาสการเข้าถึง ลดความแออัด และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้รับบริการทุกคน
โดยปกติแล้ววินมอเตอร์ไซค์นะครับ โอกาสที่จะไปพบคุณหมอนี่ถ้าไม่เจ็บป่วยจริงๆยากครับ หาโอกาสที่จะไปตรวจสุขภาพยาก
ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะเข้าไม่ถึงกับการตรวจสุขภาพแบบนี้ ก็รู้สึกว่าทุกคนจะได้แบบรู้ว่าตัวเองมีสุขภาพยังไง แล้วก็ถ้าสมมติเป็นโรคอะไรก็จะได้รักษาได้ทันด้วยค่ะ
แม้ว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมา เราต้องเผชิญกับวิกฤตและอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยพลังของความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งทีมแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุน เราจึงก้าวข้ามทุกความท้าทาย และยืนหยัดเคียงข้างประชาชนได้อย่างมั่นคง ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา เราไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่เคยหยุดพัฒนา พร้อมสานต่อความเป็นเลิศให้เติบโต แข็งแรง และยั่งยืน วันนี้ โรงพยาบาลสิรินธรพร้อมก้าวสู่อนาคตด้วยหัวใจของการดูแลที่พร้อมเข้าถึงทุกคน